สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูสั่งลูกพีชมาจากเชียงใหม่นะคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ผลใหญ่มากเลยนะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะป้าหมูบอกเลยนะกลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ตัวพีชนะคะเขาจะไม่มีรสขมเหมือนกับบ๊วยนะ แต่เขาจะมีขนเล็กๆที่ผิวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครแพ้ก็อาจจะทำให้ระคายเคืองได้นะ ถ้าเพื่อนๆสั่งพีชมาจากเชียงใหม่นะคะ ห้ามล้างพีชทั้งหมดนะ ให้เพื่อนๆแบ่งเก็บนะคะว่าเซตนี้เพื่อนๆจะทำอะไรนะโอเค วันนี้ป้าหมูสั่งมา 4-5 โลนะ ป้าหมูก็จะแบ่งทำนะคะก็คือเหล้าดองพีชนะทำไซรัปพีชนะคะ หรือว่าทำเป็น kombucha F1 พีช คอมบูชา F2 พีชนะคะ ให้เพื่อนๆแบ่งใส่ถุงนะคะ ใครจะแบบเก็บหลายวันหน่อยนะคะ ก็แนะนำให้ห่อใส่กระดาษ A4 นะคะ แล้วก็เก็บใส่ถุงหรือว่าภาชนะใส่ตู้เย็นอีกชั้นหนึ่งนะ ก็จะสามารถเก็บได้นานขึ้น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆห้ามนำไปล้างน้ำทั้งหมดนะ ไม่งั้นเขาจะช้ำนะคะ จะไม่น่ากินนะ การล้างน้ำนะคะ ก็แช่น้ำปกติเลยนะ แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วก็เวลาที่ล้างนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆล้างผ่านก๊อกนะคะ ก็คือเอามือถูแบบนี้ เหมือนการล้างส้มนะคะ นึกออกไหม เอาหมูแนะนำให้ล้างทีละลูกนะ ผ่านก๊อกเลยค่ะ แล้วก็ถูเบาๆนะคะ ไม่ใช่ซักผ้านะ ถูเบาๆแบบนี้เป็นการขัดตัวผิวเขาออกใช่ไหมคะ สามารถที่จะใช้ผ้าสะอาดเช็ดผิวเขาได้เลยนะ เนี่ยเช็ดแล้วก็ขัดแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นการขัดไอตัวผิวที่อยู่ด้านนอกนะคะ ออกไปด้วยนะ นี่นะคะก็คือสะอาดพร้อมใช้งานเลยนะคะ แบบนี้ อันนี้ป้าหมูจะมาทำเหล้าดองพีชให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ วิธีการนะป้าหมูจะผ่าครึ่งเลยแบบนี้ นี่นะคะ เราผ่าให้รอบวงแบบนี้เลยนะ เห็นไหมคะป้าหมูผ่ารอบวงแบบนี้เลย แล้วเราก็หมุนนะ เราจะปอกเหมือนอะโวคาโดนะคะ นี่นะคะ ออกแล้วเห็นไหม เนี่ยเราหมุนออกแบบนี้เลย กินสดได้นะคะเพื่อนๆ ปอกเปลือกแล้วกินสดนี่คืออร่อยมากนะป้าหมูบอกเลยนะ รสชาติคือ อร่อยกว่าแอปเปิลนะคะเพื่อนๆ เปรี้ยวอมหวาน ตัวนี้ฉ่ำมากเลยนะ พันธุ์นี้ป้าหมูซื้อมาจากเชียงใหม่ราคาก็ประมาณโลละ100นะคะ แต่ว่ารสฉ่ำมากเลยนะป้าหมูชิมคือเปรี้ยวอมหวานแบบอร่อยมากนะคะ จิ้มพริกเกลือก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่นะ พอเราหมุนออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือป้าหมูล้างสะอาดเช็ดเรียบร้อยแล้วนะ ตอนต่อไปนะคะ เราจะนำไปดองเหล้าพีชนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเหล้าพีชกันเลยนะ นี้เราจะใช้โหลที่ 750 ml นะ เพราะว่าป้าหมูเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้านะคะ ป้าหมูก็จะทำแค่เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนสมาชิกได้ทำตามนะ ถ้าคนไหนที่ชอบดื่มเหล้านะคะ เป็นชีวิตจิตใจนะ ตัวเหล้าพีชก็จะมีความอร่อยกลมกล่อมมากเลยนะ ป้าหมูก็แนะนำให้เพื่อนๆทำใส่โหลใหญ่ได้เลยนะคะ1 ปีก็ออก1ครั้งเท่านั้นนะสำหรับลูกพีชนะคะ ก็เหมือนกับบ๊วยนะที่1ปีเขาก็ออก1ครั้งนะคะ วันนี้ป้าหมูใช้เป็นโหล 750 ml นะ พีชของป้าหมูคือใหญ่มาก ใส่ลงไปในโหลไม่ได้นะคะ เป็นโหลเล็กนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะป้าหมูสอนให้เพื่อนๆทำวิธีนี้นะ เราจะได้ความหอมความฉ่ำของพีชเร็วขึ้นนะคะ เนี่ยทำแบบนี้เลยไหนๆเราก็จะหมักเอากลิ่นเอาความฉ่ำของพีชอยู่แล้วนะคะป้าหมูให้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ผ่าแบบนี้เลยนะ พอผ่าแบบนี้เสร็จนะคะ เราก็จะปอกแบบนี้เลยนะ เห็นไหม เราจะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลย ใส่ลงไป นี่นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย เนี่ย อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของป้าหมูนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องงงนะว่าเอ๊ะทำไมบางสูตรเขาให้ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มทำไมป้าหมูมาหั่นเนื้อปอกแบบนี้แล้วก็หั่นเนื้อใส่ลงไปเลย ก็สูตรใครก็สูตรมันนะ อันนี้เป็นสูตรของป้าหมูนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ดราม่านะ ป้าหมูใช้วิธีนี้นะคะ มันจะช่วยเพิ่มให้เหล้าที่เราหมักไปนะ มีความหอมของพีชมากขึ้นด้วยนะ นี่นะคะ เราก็จะ ฝานเอาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยใส่ลงไป เนี่ยป้าหมูบอกเลยตัวนี้ได้ความฉ่ำมากนะคะ ไม่มีรสขมนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่า เอ๊ะ เดี๋ยวทำแบบนี้แล้วมันจะขมกินได้ไหม พีชไม่มีรสขมนะคะ มีแค่ขนที่เขาขึ้นป้าหมูก็สอนวิธีล้างให้แล้วนะว่า ล้างแช่น้ำไปก่อนครึ่งชั่วโมงน้ำเปล่าเลย แล้วก็นำมาล้างผ่านก๊อกน้ำนะคะ แล้วก็ใช้มือขัดนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ หั่นเนื้อลงไปเลย เนี่ยแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือกินอร่อยป้าหมูบอกเลยนะ ใครไม่สั่งมานี่คือพลาดเลยนะ วันนี้เราทำเหล้าพีชนะคะใช้ขวดโหล 750 ml นะปูใช้ลูกพีชแค่3ลูกนะคะเพราะว่าลูกพีชที่ได้มานั้นมันใหญ่มากเลยนะคะ ป้าหมูก็ใช้เพียงแค่3ลูกนะคะเห็นไหมก็ได้เกือบครึ่งโหลแล้วนะ ลูกพีชเขาจะมีความ หวานอมเปรี้ยวหน่อยๆนะคะจะอร่อยกลมกล่อมอยู่แล้วนะ วันนี้เราจะใช้น้ำตาลกรวดเพียงแค่100กรัมเท่านั้นนะคะเทลงไปในโหลเลยนะ จะเป็นเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเม็ดเล็กแบบนี้ก็สะดวกนะคะเพราะเขาจะละลายเร็วนะ นี่นะคะวันนี้ป้าหมูใช้สุราไทย40ดีกรี2ขวดนะ เทลงไปเลยค่ะ นี่นะคะพอดีเลยนะคะเห็นไหม เนี่ย เราจะ ปิดฝาไว้นะแล้วก็ ดองไว้1ปี คนไหนที่รีบร้อนนำมาใช้ดื่มนะคะก็สามารถที่จะหมักสัก6เดือนนะคะจะได้รสชาติของพีชออกมามากที่สุดนะคะก็จะได้ความอร่อยด้วยนะแต่ว่าส่วนใหญ่นะคะก็จะหมักเกินปีทั้งนั้นนะคะป้าหมูทำแล้วก็เก็บเอาไว้แจกญาติพี่น้องนะคะก็จะหมักเกินปีนะมันจะได้รสชาติ ที่หอมกลมกล่อมของผลไม้ที่เราทำนะคะ นี่นะ เดี๋ยวป้าหมูจะเอาตัวเหล้าบ๊วยที่ป้าหมูดอง4เดือนมาให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้คือเหล้าบ๊วยที่ป้าหมูดองมาได้4เดือนนี้นะคะอันนี้ก็คือมีความหอมเข้มข้นมากเลยนะเพื่อนๆคือกลิ่นหอมมากเลยป้าหมูบอกเลยนะ ถ้าใครไม่ทำถือว่าพลาดนะคะเดี๋ยวป้าหมูจะตักให้ดูนะว่าน้ำเขาสีสวยขนาดไหน เพื่อนๆดูค่ะ สีสวยไหมคะ ตัวนี้คือ เหล้าบ๊วยนะคะที่เราหมักบ๊วยนะไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมเลยนะคะก็มีแค่น้ำตาลกรวดนะแล้วก็ บ๊วยนะคะ เดี๋ยวพอเราหมักเหล้าพีชไปนะคะ สัก6เดือนนะ6เดือนนะคะกลิ่นพีชหรือว่าสีของเขาก็จะออกมาเหมือนสีแชมเปญเลยนะคะ ก็จะมีรสชาติที่หอมหวานกลมกล่อมนะ เพื่อนๆจะต้องใจเย็นๆนะคะพอเราหมักได้ที่แล้วนะคะเราก็จะได้ความอร่อยนะ อันนี้นะคะที่เขาเรียกว่าอูเมชูนะตัวนี้นะคะกลิ่นหอมมากเลยนะตัวนี้นะคะ คือป้าหมูแค่ได้กลิ่นก็เมาแล้วนะคะคือกลิ่นหอมมากจริงๆนะอันนี้หมักไปเพียงแค่4เดือนเท่านั้นนะถ้าเราหมักนานกว่านี้นะคะสีก็จะเข้มขึ้นด้วยนะ เห็นไหมคะบ๊วยของเราก็ ยังสดตึงมากเลยนะ นี่นะคะ ก็เป็นบ๊วยฤดูกาลนี้นะคะ เป็นบ๊วยในฤดูกาลนี้นะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ เก็บไว้ปีต่อปีนะ มันก็ มีคุณค่าทางใจนะคะ เพื่อนๆ ถึงเราจะไม่ใช่นักดื่มนะคะ เรานำไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ ก็ดีต่อใจนะคะ เพราะว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสุราไทย 40 ดีกรีด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เป็นเหล้าสีที่แบบมีกลิ่นหอมอบอวลนะ มีรสหวานกลมกล่อมนะคะ แบบนี้ก็จะดื่มเพลินนะคะเพื่อนๆ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะ กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็ต้องขอบคุณ FC ของป้าหมูด้วยนะคะ ที่เข้ามาให้ความสนใจในคลิปต่างๆ มากมายนะคะ แล้วก็ทักทายแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้กันได้นะคะ คนไหนที่มีข้อข้องใจตรงไหนนะคะ สามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ได้นะคะป้าหมูจะแปะลิงก์ LINE แล้วก็ Facebook ไว้ให้นะคะ เพื่อนๆจะได้ทิ้งคำถามไว้ให้นะคะป้าหมูจะกลับมาตอบให้ทุกคำถามเลยนะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ